สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ตามใจลุงข้าวต้มครับ วันนี้ พามาเที่ยว วัด ปากคูครับ ตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีครับ วันนี้มาตั้งโรงทาน พรุ่งนี้มีการทอดกฐิน
พรุ่งนี้เลี้ยงข้าวมันไก่ทำน้ำจิ้ม
ป้าสาว เลี้ยงข้าวมันไก่ครับ
พรุ่งนี้ป้าสาวเลี้ยงข้าวมันไก่ค่ะเปิดโรงทาน ทำน้ำจิ้มไว้ก่อนพรุ่งนี้
ทำน้ำจิ้มไว้ก่อนพรุ่งนี้ ส่วนลุงข้าวต้ม วันนี้มื้อเย็น
ทำน้ำปลามัด
ทำน้ำปานะ
ปลามัดปลามัดจ้ะ
เลี้ยงพระ น้ำปานะ เลี้ยงพระ ตอนมื้อเย็นนะครับ เรียกว่าน้ำปารมัต น้ำที่ร้อนๆนะครับ ดับร้อนเขาเรียกว่าน้ำปารมัต นะครับมี มีส่วนประกอบ สมุนไพรหลายอย่างครับ เรามาดูกันนะครับ มาดูครับมีอะไรมั่ง มี ตะไคร้ ตะไคร้ผัก
เดี๋ยวแม่จะอธิบายให้
เอาผักอะไรเอามาอธิบายดิ
แป๊บนึงเดี๋ยวแม่อธิบายให้
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวไม่อธิบาย มีอะไรมั่งส่วนผสม
อ่าเดี๋ยวนะ
ไปยืนตรงนู้นก็ได้
อันนี้ตะไคร้ตะไคร้
เอาทิ้งเอา
อันนี้ข่า อย่างละเท่าเท่ากัน ข่าแล้วก็
กระชาย
กระชายค่ะ แล้วก็มี ใบชะพู
ใบชะพลูใบ
ใบกะเพรา
โหระพา
ใบโหระพา แล้วก็มีกระเทียมดอง
มีน้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดอง
มีพริกไทย พริกหยวก
แล้วก็มีเนย
มีอะไรอีกอ่ะ
เนย
หลายอย่างมีเนยมีชีส เป็นน้ำปานะที่พระฉันได้ครับ
มีพริกไทย
พริกไทยสดด้วย
พริกไทยสด อันนี้เนย อันนี้กระเทียมเจียวเออกระเทียมดอง กระเทียมดองนะคะ แล้วก็มี
พริก พริก พริกหยวก
มีพริกหยวกค่ะพริกหยวก อันนี้ก็พริกไทย พริกไทย อันนี้พ่อแม่หมดเหรอ
ไม่ทันเสร็จทีครับ
โอเค ใบ พ่อเอามาเอาเอาเอากล้องมาไหมพ่อจะได้ใส่ จะได้เปิด จะได้เปิดป้า เอากล้องมาท้ายไหมไม่นาน เดี๋ยวเอากล้องมาที่ร้อยไปก็ค่อย
เดือดยัง
ทยอยทยอยใส่เดี๋ยวเต้ ทยอยใส่
เอาเอาใส่ใส่หม้อเลยใส่หม้อต้มเลย ใส่หม้อ ใส่หม้อต้ม ครับ ใส่หม้อต้มก่อน
หอมมากเลยค่ะหอม
หอมสมุนไพรครับ
หอมสมุนไพร
สมัยสมุนไพรหลายอย่าง
อ่าพระอาจารย์บอกว่าเอาไว้หมดเลยโยม
ใส่หมดเลยโยม
นี่อันนี้ใส่หมดเลยโยม สมุนไพรทั้งนั้นหอมฉุยเลย ไม่จะใส่เครื่องแกงโยม นี่ใส่เข้าไป นี่กระเทียมดองเดี๋ยวต้องหั่นกระเทียมดองด้วย
ไม่ต้องหั่น
ได้ฉัน
ครูบาครูบาบอกว่าไม่ต้องหั่นเดี๋ยวมันเปื่อย
เออ
ถามครูบาแล้วครับ ทำไมเรียกเรียกมาถามไว้
ตอนนี้เขาจะหั่นเป็นชิ้นบางๆเลยเคี้ยวได้
นั่นก็เอาน้ำโอเทน้ำใส่ถึงเอาเด็กมามาให้นาย
อย่าเพิ่งใส่หมดครูบอกว่าอย่าเพิ่งใส่หมด
เนี่ย
ชิมก่อน ใส่เกลือไปนิดนึง น้ำตาลไปนิดนึงให้ออกหวานเค็ม เดี๋ยวเทใส่น้ำสักครึ่งก่อนนะพ่อนะ
ตามแล้วนะแต่เดี๋ยวว่าก็บอกว่าไม่ต้องหั่น เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเปื่อยเอง
ไปได้ไหม ไปทำนั่นใช่ไหม
ที่หั่นก็ได้
นั่นก็ได้นั่นก็ได้เพราะว่ามันว่าเด็กไม่เยอะ เกี่ยวได้
ก็เคยชั่นมาแล้วเต้นเคยมาหรือ
ย่า เนี่ยเหรอ มันก็ต้องเปิดอยู่แล้วนะลองนั่งสัก สี่ที แล้วมาทำไปหน่อย
ใช่หมดนั่นแหละ
ได้ไหม เดี๋ยวเราจะให้ สักสี่ที เคี่ยวไว้ ทำน้ำปานะ ทานทุกอย่างแล้วพระได้กันตอนเย็น ครอบครัวหัวป่า
ได้บุญได้เที่ยวได้กิน ได้ความรู้ ให้พริกไทยเอาขนาดไหน
แต่ก็นั่ง แค่นี้ไป แค่นี้ใช่ไหม
อืม
ไปทางนั้น
ลบ ลบ
ตรงนี้ดีกว่านี่ อ๋อถ้าเขาเดินนั่นผมว่าเอาตรงนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็คนทำอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้
มุมนู้นดีกว่ามั้ง
ใกล้ตรงน้ำ
มุมนี้ดีกว่า
เดินข้างหน้าไหม
ออกออกทางทางนู้น
เดินทางถนนไปเลย มุมนี้นะครับ
ไม่มีใครเดิน
ก็เดินก็เดินนี่อาจารย์ เดี๋ยวตั้งอะไรได้เนาะ
ไม่
<laughs>
แน่นอนได้
ช่างใหญ่ ปารามัด
ปรมัตปรมัต
ออกไม่ออกออกออกกันนี้ได้เลย
ฮะ
ได้หมดเลย
เหลือใบชะพูอีกหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็อ้อมี นี่หั่นเลยไหม โอ้
หั่นเลย อันนี้ก่อนกันเลย หั่นกระเทียมก่อนก็ได้เทียม
อันเนี้ย
หั่นเล็กๆแบบนี้ไปหั่นแบบนี้ขายได้ขายได้เคี่ยวได้
อันนี้เขียนไม่ได้
เออมันไม่เค็ม
ถามได้ไหมหรือยกได้
บางๆ
เริ่มมาก็ได้อยู่ หน่อย
ทำหน้าออกอะ
อืม
จะทำหน้าออกจะ จะถ่ายไหม ได้ไหมได้
กดกดกดไม่ถ่ายรูปมันกดมันเพื่อ
ไม่รู้ละ
จะซ่อนไว้ ไม่ได้กดยุดไงกดใต้รูปมันมันมีปุ่มอยู่
อ่าเครื่องเต้นต้องมาเลยให้เราก้อนไปด้วยพอได้ใจกดพิษอะออกมันเลยอะ
ไปยื่นกันเลย
ให้เรานับออกเดี๋ยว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 เราได้ก้อนนึงเดี๋ยว
นี่อันหลังนี่อันหลัง อันหลังนี่
นี่
กดใต้รูปอันนี้คือกดใต้รูป
โอเคแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าข้างบนกดยุด
อ่า
เอาตรงนี้ได้เอา
อ่าเอาเหยน้ำไหม
เงยหน้าหน่อยก็ได้เอา
โอเค
ช่องรูปเลย
ฟังเราไป
เอาเลยพอเลย
โอเค เนยอย่างเดียวใส่ ที่รังเผือน เดียวให้ อันจริงก็แค่ได้แต่ตรงนี้พื้นตรงนี้พี่ต้องต้องหั่นอก เอามันแข็ง อันนี้จะทำก็ไม่ต้องถึง สาเขาไม่ใช่ไหมครับ
อืม เอามาเอาเอาเอามาใส่นี่ ถึงพร้อมมัน
เอาไปดี ที่ใบไม้ไปเยอะกว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมนะ ลองแบบนี้ใช่ไหม นึกก่อนเอาหม้อ พ่อช่วยดูหน่อย ดึงไป ดึงไม่ออกผ้าอยู่จมอยู่ใน
นุ่มบอก
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้เราก็จะผลตั้งอยู่ จะหนึ่งเสือข้าวสารสิบสอง
เอาวางก่อนถึงไปทำไปไปไปโอ้ก่อน
ได้เลยเนี่ย จดจดเดทีอยู่ สองสี่หกแปดสิบ ลืมไปดีบ่ายสองบ่ายสาม เดี๋ยวซื้อข้าวสารสิบสองนะคะ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวซื้อ